ประมาณปีกว่าๆนะครับ ซึ่งผมก็ได้อยู่กับน้องๆเยาวชนทุกวันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นเป็นช่วงอายุที่ว่าระหว่าง เยาวชนนะครับเขาเนี่ยในความคิดของเขาเนี่ยมันจะมีไอเดียแปลกๆใหม่ ๆ มากมายนะครับ ถ้าเราเข้าไปสัมผัสกับเขาเนี่ย ผมมองว่าเขามีไอเดียแต่เขาขาดแค่ประสบการณ์และแรกเด็กๆก็งงเหมือนกันว่า พี่เขาไหว้ทำไมทำไมเขาถึงไหว้ ก็ต้องไหว้คนที่อาวุโสกว่า ทั้งๆที่ผมไม่เคยบอกนะ ว่าให้น้องอ่ะต้องมาไหว้พี่ต้องมาอะไรนะแต่คือความซึมซับเนี่ยครับคือถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เราทำให้ให้เด็กเห็นมันมัน มันเป็นความคิดที่ดีนะเราคือบางอย่างเราเป็นผู้ใหญ่อ่ะ เราต้องนำพาเด็ก หน่อยนึงครับ
การศึกษาบางครั้งเราไปขีดกรอบจำกัดเขาไม่ได้ เราต้องเป็นเป็นฝ่ายที่รับฟังเขามากกว่าที่เราจะไปชี้ให้เขาทำตามตามที่เราสั่งค่ะ ก็คือเกิดจาก ปัจจัยหลาย ๆ ด้านนะคะ ทั้งทางครอบครัวบ้าง เหมือนครอบครัวมุสลิมหลาย ๆ ครอบครัวอาจจะมีพี่น้องหลาย ๆ คนชนทุก ๆ คน เปิดพื้นที่เวทีสร้างสรรค์ให้น้อง ๆ มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น แสดงศักยภาพของตัวเองออกมา บางครั้งหลาย ๆ คนน้อง ๆ หลาย ๆ คนอาจจะมีความคิดที่แปลกใหม่ มี ความถนัดหลาย ๆ ด้านที่ไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะน้อง ๆ นอกระบบการศึกษานะคะ ส่วนใหญ่เน้นการกระทำมากกว่าคำพูด น้อง ๆ ไม่ไม่ถนัดด้านวิชาการ ไม่ถนัดการถือไมค์มานั่งจับไมค์พูด แต่น้อง
แก้วค่ะในฐานะประธานต้นกล้าพันธุ์ใหม่ชายแดนใต้ที่ทำงานทั้งการเป็นโซ่คล้องกลางระหว่างผู้ใหญ่ และก็กับน้องๆในเชิงพื้นที่ ถือว่าเป็นผลผลิตของต้นกล้า
กราบเรียนท่านปจก่อนนะคะ แล้วก็ท่านนายกค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยค่ะ รวมถึงน้องๆเยาวชนทุกคนนะคะ ก็สปายค่ะ วิเจดาวงแก้ว ประธานเยาวชนต้นกล้าพันธุ์ใหม่ชายแดนใต้ค่ะ เป็นลูกหลานคนตาชีค่ะ ก็ พูดถึงกิจเอ่อเวทีในวันนี้ก็เป็นสร้างธรรมทำสุข เสียงที่ไม่ได้ยิน ฟังที่ไม่ได้ฟัง เสียงที่ไม่ได้ยินฟังที่ไม่ได้ฟังเป็นยังไง เสียงที่ไม่ได้ยินคือเสียงที่ เด็กตัวน้อยๆ อยากจะสื่อให้กับผู้ใหญ่ ที่สามารถต่อยอดหรือว่าสร้างการพัฒนาให้กับ ให้กับ เด็กได้ อาจจะได้ยินแต่ ได้ยินว่าทำอะไรได้ยิน
ร้องได้มีเวทีที่เปิดเวทีรับฟัง มีพื้นที่ที่เขาสามารถแสดงความคิดเห็น แสดงสิ่งที่เขาสามารถพัฒนาตัวเองออกมาได้ จึงทำให้เกิด เกิดการพัฒนาทักษะอาชีพสู่ผู้
และเดี๋ยวสักครู่นะคะจะขออนุญาตท่านปลัดนะคะรวมถึงพี่พิทยากรเสวนาทุกท่านนะคะถ่ายรูปร่วมกันค่ะก่อนที่จะขออนุญาตให้ทางท่านปลัด
จากต้นกล้าพันธุ์ใหม่ชายแดนใต้ได้รับอนุมัติงบประมาณสนับสนุนจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อจัดสรรสร้างอาคารสำนักงานศูนย์สัมมาชีพบ้านต้นกล้า ตามโครงการสนับสนุนภาคประชาสังคม ขอขอบพระคุณเป็นท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดอาคารสำนักงานศูนย์สัมมาชีพบ้านต้นกล้าในวันนี้เยาวชน สอง เพื่อเยาวชนและ เพื่อพัฒนาและสร้างเครือข่ายเยาวชนให้มีความรู้ด้านอาชีพ โดยมีแนวคิดปรัชญาการก่อสร้างอาคารสำนักงานศูนย์สัมมาชีพบ้านต้นกล้า
ท่านหัวหน้าส่วนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมนายธราวุฒิช่วยเกิดปลัดจังหวัดยะลา นะครับ กิจกรรมเนี่ย ได้เป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยต้องขอบคุณทางผู้จัดนะครับขอบคุณทางผู้ที่ให้การสนับสนุนพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ทราบว่า เป็น คุณตาของน้องสปายนะครับแล้วก็ถามว่ามีระยะเวลาที่จะ กำหนดว่าจะผู้ใหญ่ อีกหลายๆท่านนะครับจะมาร่วมกิจกรรมก็ สุดท้ายก็ ด้วยภารกิจสำคัญที่ท่าน ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา
ในการวางแผนการผลักดันวิถีชีวิตพหุวัฒนธรรมมาอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะขออนุญาตเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะจากหน่วยงานราชการต่างๆรวมถึงพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีเป็นเจ้าของพื้นที่ในพื้นที่ตำบลตาชีนะคะมาร่วมกัน ในการพิธีเปิด ศูนย์สัมมา ด้วยกันนะคะขออนุญาตเรียนเชิญ
เขาถอยเพราะว่าไม่มีใครเป็นคนนำพาเขาให้มาทำจุดนี้ครับ เขาจะไปกว่าจะยะ เหมือนว่าถ้าเขาไปทำ คนอื่นเขาจะมองเขายังไงเขาไม่กล้าทำแต่ถ้าเราชวนเขาพาเขาไปไปเราไปพัฒนาตรงนี้ ทำให้
บ่อยนะคะให้ทุกคนร่วมรับประทานอาหารในตอนเที่ยงนะคะเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยบริเวณเต็นท์ โอเคภาพนิ่งได้เรียบร้อยวิดีโอที่สองเดี๋ยวพอมานับหนึ่งสองสามแล้วเราเฮ่พร้อมกันยาวๆนะคะขออนุญาตไปจับเข้ามารวมถึง คุณพ่อคุณแม่นะคะแต่ละเจเนอเรชันพี่ๆผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะถ่ายรูปร่วมกันหนึ่งสองสามเฮ่